สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย ถ้ามองงาน มีคนใครอยากไอชื่อของแอปมาได้ที่เลย ตรงนี้เลย แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว Blighted Endo Freddy อ่ะงงดีว่าคือตัวอะไรรู้จักแต่ Blighted Endo Bonnie กันนะนะสิ นี่เลย นี่ ตัวแรกจากซีซั่นแรกๆเลยทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่ผมลองใช้มาแล้วเปล่าวะผมเคยใช้เปล่าวะ น่าจะไม่เคยมั้ง ตัวนี้ผมรู้เรามาดูสายตาคร่าวๆกันดีกว่าเป็น AOE 360 องศา damage 250ระยะ 20 รา0.05ระยะแคบไปไหน เรามีเราไม่อะไรเรามีตัว buff สองตัวเทพอยู่แล้วผมไม่ใคร ตัวนี้มันใช้นี่แหละทุกคนเขาบอกราคามาให้หน่อยว่าเติมมันแบบใช้นี่มันราคาเท่าไหร่ ผมไม่มีแบบใช้นี่นะเห็นปะผมไม่มีแบบใช้นี่เลยเดี๋ยวหนู ผมไม่มีแบบใช้นี่นะ ไปเรามาลองกันดีกว่า โอเค แล้วผมเริ่มผมเล่นอีกตาหนึ่งคือผมก็ถึง tier ที่22แล้วโอเคไปไป let's go yeah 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 ผมเล่นเป็นเกมที่สี่คืนที่หกโหมดไหมไหม เพราะผมก็จะลงแต่เกมที่สี่คืนหกเพราะผม ตัวไหนผมใช้ รีวิวของผมจะมาเล่นคือสี่เกมผมบอกก็คือสี่เกมผมเป็นเกมที่ผม ถนัดมากมากมากที่สุดเลยคือมันง่าย มันง่ายมาก มันง่ายเกินอ่ะ มันง่ายเกินไปอ่ะผมว่ามันง่ายเกิน ขอวางโฟนการไปก่อนเลยเลยนะทุกคน ก็วาง Music Man ต่อ Music Man ก็วางตัวให้ต่อ โอเค เก็บเอาเก็บก่อน เอ๊ะตอนแรกเกมบอกวางตัวนี้ได้เลยเลยเลยช่างช่างเถอะ มันมีอะไรให้223มากต้องมาดูกันดีกว่าระยะ10แคบมาก นี่ damage เท่าไหร่ แรงไหม แรงอยู่นะ มีตัว buff damage ด้วยนะทั้ง endo ทั้งอันนี้ คือใช้ได้ดีเลย ตัว buff สองสองสองคือเข้ากันดี ว่าแล้วสองตัวทุกคน โอเคค่าทางคือ50,000นะ มี697เนี่ย ระยะ0.04นี่0.0.029โคตรแรง เฮ้ยผมว่า work โอ้โหตัวนี้ดี ใช่ปะ ผมว่าตัวนี้ตัวนี้ดี เฮ้ยผมว่าตัวนี้ตัวนี้ดีของจริงว่ะ ไม่เหมือนกับตัวกีกี้ที่ผมเคยรีวิวมา เมื่อก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมลองฉายโฟนไกด์ให้เขาลองโซโล่ดูดิ ไม่ต้องมีตัว slow เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนดูเลือดดิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โหทุกคนดู total damage นะ ขึ้นรัวๆเลยอะอัตราการเล่นโคตรสูง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เราเอาตัว slow ไว้สักหนึ่งตัวก็เพื่อเอา slow บอสนะ โหเดือดต้อง744โอ้โห เว้ยมี endo shiny อ่ะหาไม่เจอราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ โอ้ช่วยบอกผมขอหน่อยว่าตัว endo 001เนี่ย endo ตัวนี้ shiny มันราคาเท่าไหร่ผมหาไม่เคยเจอเลยว่ะ แต่นี่คือตัวที่ดีมาก ว่าผมขายเอาวางไว้ตรงนี้ มันจะได้ครอบคลุมหน่อยเออ ตรงเออเออว่าตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอ้โห เกมมันจบไวไปหรือเปล่า โอ้โหว่าเขาเอาจะคลิปเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไปนะ เดี๋ยวคนดู เลือดนะคอยนะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาวงนะ รอเพลงโอ้โหคนดูเลือด เลือด ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็น360องศานะคน AOE 360องศาคืออะไรบ้างถ้าไปโค AOE อ่ะ แบบสามเหลี่ยมแบบนี้อ่ะคนเห็นปะที่ผมชี้อ่ะมันเป็นแบบนี้แบบทรงกลวย เออภาษา30องศาคือแบบรอบทิศทางเลย คือรอบทิศทางไปเลยนะ ก็คือส่วนข้อนี้ก็คือ การเล็งที่สูแบบนี่ก็จี ส่วน splash คือการทุ่มแล้วก็ระเบิดปุ่ม ส่วน nuke คือการระเบิดคล้ายๆกับ splash เลยแค่จะใหญ่กว่า ยาวกว่า แล้วก็ส่วน explosion คือจะยาวคือจะสั้นกว่าแต่ว่าจะใหญ่กว่า มาคนบอสมาแล้วผมรอให้เขาโซโล่ดูนะ ไม่ต้องเป็นตัวโซโล่อะไรทั้งนั้น ดูเฮ้ยทุกคนดูเลือดดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลย ว่าตัวเดียวเขาก็ไหวว่ะ เออเออ เออสมมติว่าแต่ว่าผมต้องเป็นตัว slow ต้องเป็นตัว slow หรือเปล่า เดี๋ยวเออว่ะมันต้องเป็นตัว slow เฮ้ย ใช้ดีเลย เดี๋ยวเราไปลองกับอีเวนต์ดูว่าอีเวนต์เขาจะไหวหรือเปล่าคือมันหมดปกติมันก็จะง่ายหน่อย โหมดปกติมันจะง่ายหน่อยทุกคนโหมดปกติคือมันจะง่ายมากๆเราไปลองกันที่อีเวนต์กันแล้วกันนะคุยปะไปเราลองกันที่อีเวนต์กันดีกว่า Let's go เริ่มเป็นเกมที่สอง คือที่สามโหมด Nightmare แล้วก็เป็น Hell นะโหมด Nightmare แล้วก็มาเป็น Hell มันเป็นยังไงวะ เพราะว่าผมเก็บ สัก75,000คุกกี้ไปซื้อกล่อง โอ้ผมซื้อไอแท็บดีวะ200,000คุกกี้ อ่ะเก็บไปแล้วกันผมเอาซื้อไอแท็บผมไม่อยากเสียตัวซื้อไอแท็บ ตัวไอแท็บมันดีไงผมลองใช้อะ ผมเคยรีวิวป่ะ เออผมน่าเคยผมน่าเคยรีวิวนะ ใช่ไหมผมเอามาเปรียบเทียบกับไออากอริสปิงเออเอามาเปรียบเทียบกับเดอะคิงเวนเจียน ตอนนี้เดอะคิงเวนเจียนไม่แล้วทุกคน เขาได้จากพวกเราไปแล้ว เอาไปแลกกับอะไรแล้วก็ไม่รู้ จำไม่ได้ว่ะ ปะหมดไหมแม่กันเลย โฟชอบเล่นแบบไหนเพราะเขาชอบเล่น2-3อะ2-3มันง่ายอะ มันฟาร์มสบายมากสองยาสองสาย เฮ้ยเกมมา3,000เองเหรอ ขอรถเข็นนะขอของดีๆนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย รักคูณสองเหรอรักคูณสองก็ดีดี อันนี้ก็เหมาะกับเราเลยดี อันนี้ก็เหมาะกับสายเราเลยดี ไม่ระวังตัว DJ Music Man ไม่ได้ เดี๋ยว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 ระวังไม่ได้วะ อ๋อ มันหินบอกใหญ่ เพื่อน วางสิ นั่นแหละ เอาตัวเก็บก่อน มาเรามาลองวางกันดูดีกว่า โอ้ยคนเลือดหายเลยเมื่อกี้ โอ้ยเห็นป่ะเมื่อกี้ผมวางปุ๊บคือสตูนคือเลือดหายเลยปุ๊บหมดเลยอะ ผมว่าแค่ตัวจอรี่ชาโดว์บอนนี่อะ เดี๋ยวติดออกมาแค้นหนักมาก ผมจะเราดูตัวนี้จะแก้แค้นให้ผมได้หรือเปล่า นี่ผมออกแล้วผมออกแล้วผมออกแล้ว นี่ตัวนี้ ดู คือเลือดไหลหายกับตาครับผม my god เออ เลือดหายเลย เลือดหายเลยเลือดหายเลย โอ้โห ด่านนี้บอสจะเลือดน้อยกว่าด่าน4-6แล้วผมแต่ว่า บอสศัตรูแบบตัวเล็กกว่ามันจะยากกว่านะใช่ มี ตายจุดเดียวกันทุกตัว <laughs> ตายจุดเดียวกันแต่ว่าเขาคือ AOE 360 องศานั่นเองโอ้โห วันนี้มันประมาณเท่าไหร่อะ29,000ถึง32,000มาถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเกมเออไม่ใช่แบบไม่ใช่คือ22,000ถึง27,000ป่าวะ แล้วผมเล็งไว้แล้วเมื่อก่อนผมเล็งว่าผมจะซื้อมารีวิวแล้ว แต่รหัสผมว่าไอรหัสเก่าผมว่ามันหายไปก่อนเว้ย เออผมมันแบบมันโดนมันบินมาไหนแล้วก็มันออกนอกทะเลไปแล้วมั้ง คือมันไปตามหาวันพีซทุกคน ใช่ไหมรหัสเก่าผมมันไปตามหาวันพีซเว้ยแบบเอาตังค์มาเติมเกมมาผม คือ ผมขอว่า เลิกทำคลิป ไปนานมากโอ้ยผมเคยเลิกทำคลิปไปนานมากๆโอ้แล้วผมก็กลับมาทำตอนนี้แหละโอ้คนเลือดดิ คนเลือดดิ โอ้โห เลือด หายโอ้โห โอ้ย ไม่ของ drop ทำไมของ drop น้อยจังเลย <laughs> ไม่ของ งั้นได้รับกล่องครับรับติดมาหน่อยได้ไหม นะคลิปนี้ผมขอสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะทุกคน ขอให้คนเปิดได้ตัวนี้เร็วๆนะโอเคไหมขอให้ทุกคนเปิดได้ตัวนี้กันเร็วๆหมด สวัสดีปีใหม่ทุกคนได้ยินเสียงพลุเข้ามาในกล้องผมนะ ตัวทำไมอีโวได้ปะลองดูหน่อย ไม่ได้เอ้ยผมอยากลองอีโวโอเวอร์เซียว่ะ เอาไหม อีโวโอเวอร์เซียไหม เอาไหมทุกคน ควรไหม ไม่รู้อะ อีโวไปเถอะบ๊ายบาย